ค่ะสวัสดีค่ะเด็กๆนักเรียนชั้นอนุบาล 2 และอนุบาล 3 นะคะ วันนี้เรากลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ ในวันพุธที่ 17 เดือนพฤศจิกายน 2564 นะคะ วันนี้เราก็จะมาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องการลอยกระทงใช่ไหมคะ ก่อนอื่นคุณครูมีภาพกระทงมาให้เด็กๆดูนะคะ เป็นภาพกระทงที่ทำจากใบตองนะคะ ซึ่งเป็นวัสดุจากธรรมชาติ เวลาเรานำไปลอยในน้ำก็จะทำให้ ย่อยสลายง่ายนะคะ ไม่เป็นพิษต่อแม่น้ำไม่เป็นพิษต่อสิ่งแวดล้อมนะคะ ทีนี้คุณครูขอถามก่อน เด็กๆเคยประดิษฐ์กระทงเองไหมคะ ถ้าใครอยากลองประดิษฐ์เองนะคะ ไม่ยากเลยนะคะ ให้ผู้ปกครองช่วยหาวัสดุอุปกรณ์ให้นะคะ ซึ่งเดี๋ยววันพรุ่งนี้นะคะ คุณครูจะมา สอนเด็กๆเนาะมาบอกเด็กๆเกี่ยวกับอุปกรณ์ในการทำกระทงนะคะ วันนี้คุณครูมีภาพมาให้เด็กๆดูก่อนนะคะ ในกระทงก็จะมีใบตองนะคะ มีต้นกล้วย มีดอกนะคะ มีดอกไม้ มีธูปเทียนนะคะ การลอยกระทงเนี่ยก็จะเป็นการขอขมาพระแม่น้ำคงคานะคะ ซึ่งเราทำให้แม่น้ำสกปรกเนาะเขาก็จะมีการไปขอโทษทำกระทงไปลอยน้ำเพื่อขอโทษพระแม่คงคานะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาดูกันนะคะ ว่าวัสดุอุปกรณ์ในการทำกระทงมีอะไรบ้างนะคะ วันนี้ให้เด็กๆดูรูปภาพกระทงไปก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะไป ทำกิจกรรมใบงานกันต่อเลยนะคะ ค่ะเด็กๆคะต่อไปให้เด็กๆทุกคนนะคะ เตรียมใบงานที่3นะคะ เรื่องลอยกระทงขึ้นมานะคะ ใบงานใบนี้เลยนะคะ ที่เป็นรูปของกระทงนะคะ เขาให้เด็กๆลากเส้นตามรอยประแล้วก็ระบายสีรูปภาพของกระทงนะคะ ก่อนอื่นเด็กๆจะต้องคัดตามรอยประตรงนี้ก่อนนะคะ ตรงกลีบของกระทงใช่ไหมคะ แล้วก็จะมีดอกไม้มีธูปเทียนนะคะ แล้วเขียนตรงนี้ด้วยนะคะคำว่ากระทงนะคะ ให้เด็กๆทุกคน วาด คัดตามรอยลากเส้นตามรอยประก่อนนะคะ เมื่อเด็กๆลากเส้นตามรอยประเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็ระบายสีรูปภาพกระทงให้สวยงามนะคะ ค่ะ ลองไปทำกันเลยค่ะ ค่ะเด็กๆคะต่อไปเป็นกิจกรรมอัปคิดนะคะ ให้เด็กๆทุกคนเตรียมหนังสือขึ้นมานะคะ เปิดหนังสือเรียนของเด็กๆไปที่หน้า 36 นะคะ วันนี้เราจะมาอ่านคำที่ประสมด้วย IT IX แล้วก็ IP นะคะ มาเริ่มกันเลยค่ะ คำที่หนึ่งนะคะ hit hit ตี sit sit นั่ง mix mix ผสม six six 6 leaf leaf ริมฝีปาก leaf leaf ฉีก ต่อไปหน้า 37 เลยค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะ ให้เด็กๆทุกคนเปิดหนังสือหน้า 37 เลยนะคะ เราจะมาเขียนอักษรตัวอักษรนะคะ แล้วก็เขียนวงกลมล้อมรอบภาพที่สัมพันธ์กันนะคะ เรามาดูคำที่หนึ่งก่อนนะคะ เขากำหนดตัว h มาให้นะคะ เราจะเติมตัวอะไรลงไปข้างหลังดีคะ ดูหน้า 36 ประกอบได้เลยนะคะ คำที่หนึ่งก็จะเป็นคำว่า hit hit ซึ่งแปลว่า ตีนะคะ ตัวนี้เลยนะคะ กลับด้านมาดูได้นะคะ hit ตีนะคะ คำต่อไปคำว่าอะไรคะ เขากำหนดตัว s มาให้ แล้วก็เติมอะไรคะ เติม i แล้วก็เติม t sit แปลว่านั่งใช่ไหมคะ ที่เหลืออีก4ข้อนะคะ ให้เด็กๆลองไปฝึกทำกับผู้ปกครองดูนะคะ ให้เด็กๆทุกคนดูในหน้า 36 ประกอบนะคะ ไม่ยากเลยค่ะ ไปฝึกทำกันเลยนะคะ
สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นอนุบาล 2 และชั้นอนุบาล 3 นะคะ วันนี้กิจกรรมสร้างสรรค์นะคะ ให้นักเรียนหยิบใบงานใบนี้มาเลยค่ะ เป็นรูปภาพวันลอยกระทงนะคะ วันลอยกระทงจะมีขึ้นในวันขึ้น 15 ค่ำนะคะ เดือน 12 นะคะ ซึ่งในปีนี้จะตรงกันในวันที่วันศุกร์นะคะ นักเรียนตรงกับวันศุกร์ เราก็จะมีกิจกรรมการลอยกระทงกันนะคะ ครูปอก็ให้นักเรียนระบายสีรูปภาพนะคะให้สวยงามเลยนะคะ อันนี้ไม่ยากเลยนะคะ นักเรียนระบายสีให้สวยงามเลยค่ะ ในกิจกรรมวันลอยกระทงนะคะ แล้วเรามาพบกับครูปออีกในวันพรุ่งนี้นะคะ สวัสดีค่ะ